วันนี้นะครับทุกคนเราจะมาพูดถึง Library แล้วก็ Framework ที่สำคัญในระบบนิเวศ หรือว่าใน Ecosystem ของ React กันนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ที่คนที่จะเป็น Front End ที่จะมาใช้ React เนี่ยจะต้องรู้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันเลยว่ามีเครื่องมือมี Library ตัวไหนบ้างนะครับ ที่เราเนี่ยจะต้องรู้นะ เพราะว่าทุกคนอาจจะได้ใช้ในการทำงานนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เรามาพูดถึงตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือ Next.js นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Next.js เนี่ยมันก็คือ React Framework อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ จริงๆมีหลายตัวแต่ว่า Next.js เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวที่ยอดนิยมที่สุดนะในการเอามาพัฒนา Full Stack Application ใน React นะครับ ซึ่งมันจะเป็น framework ที่เอาไว้พัฒนาแอปพลิเคชันระดับ Production เลยนะครับผม แล้วก็มันจะมีความสามารถหลากหลายที่ React เพียวๆเนี่ยไม่มีให้นะ อย่างเช่นเรื่องของ File Based Routing นะครับ ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นการสร้างหน้าเพจและก็ URL อัตโนมัติจากไฟล์ในโฟลเดอร์ pages หรือว่าถ้าปัจจุบันเนี้ยจะเป็นในแอปนะในเวอร์ชันใหม่นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือจะเป็นในเรื่องของ rendering methods นะครับ อันนี้ก็คือ Next.js เนี่ยเขาจะรองรับทั้ง server side rendering ก็คือ SSR และก็ static site generation หรือว่า SSG นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ incremental static regeneration ด้วยก็คือ ISR นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะช่วยให้เว็บโหลดเร็ว และก็ดีต่อ SEO นั่นเองนะครับ จากนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Next.js เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ API routes นะครับ ก็คือเราสามารถสร้าง backend API endpoint ได้ง่ายๆ ภายใน project Next.js ได้เลยนะครับผม ซึ่งก็เรียกได้เลยว่าเป็น React Framework ตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ใครที่มีพื้นฐาน React JS แล้วเนี่ย ก็แนะนำว่าศึกษา Next.js ต่อเลยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นต่อไปนะครับทุกคนก็คือ React Router ตัวเนี้ยก็เป็น library นะ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำว่าต้องรู้จักเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น library มาตรฐานเลยสำหรับการจัดการ routing หรือว่าการเปลี่ยนหน้าเพจในฝั่ง client นะครับ ก็คือ client side routing นะ ซึ่งในการพัฒนาแอปพลิเคชันแบบ single page application หรือว่า SPA เนี่ย ก็จะต้องมีการใช้ตัว React Router แน่นอนนะครับ ซึ่งจุดเด่นของ React Router เนี่ย ก็คือมันจะช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยนะฮะ สามารถเปลี่ยนหน้าไปมาในเว็บได้โดยไม่ต้องโหลดหน้าใหม่ทั้งหมดก็คือ no page refresh นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลเหมือนแอป desktop นะฮะ แล้วก็จัดการ URL ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับว่าใครที่จะมาทำเว็บด้วย React เนี่ยก็ใช้ได้เลยนะ React Router นะครับโอเคทีนี้ต่อไปนะครับทุกคนก็คือ Redux Toolkit นะหรือว่า RTK นะครับ Redux เนี่ยมันจะเป็น library สำหรับการจัดการ state นะหรือว่าเป็น state management ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับโดยที่ Redux Toolkit เนี่ยมันจะเป็นวิธีที่ ทีมงาน Redux เนี่ยเขาแนะนำเลยนะว่าให้ใช้นะในปัจจุบันนะครับ จุดเด่นของ Redux Toolkit เนี่ยก็คือมันจะเหมาะสำหรับการจัดการ state ที่ซับซ้อน และก็ต้องแชร์ข้าม components จำนวนมากก็คือ state ที่เป็น global state นะครับ ซึ่ง Redux Toolkit เนี่ยนะครับก็จะช่วยลดโค้ด boilerplate ที่มันยุ่งยากของ Redux นะครับ เพราะว่าแบบเดิมเนี่ยมันจะซับซ้อนมากนะครับ แต่พอเขาใช้เป็น Redux Toolkit เนี่ยมันก็จะช่วยลดความซับซ้อนลงได้เยอะมากๆนะ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องมือที่มีประโยชน์ อย่างเช่น Redux DevTools ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่พัฒนาแอปด้วย React เนี่ย ก็อาจจะได้ใช้นะครับตัวนี้นะฮะ แต่จริงๆใน React มันจะมีตัว Context API อยู่นะครับ ก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าถ้า state ของเราเนี่ยมันเริ่มซับซ้อนนะครับเราจะต้องมีการจัดการที่ดีเนี่ย ก็สามารถใช้ Redux Toolkit ได้นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Zustand นะครับผม ซึ่งมันก็คือ library ในการจัดการ state อีกตัวหนึ่งที่กำลังมาแรงนะครับผม เพราะว่ามันจะมีแนวคิดที่เรียบง่าย แล้วก็โค้ดเนี่ยจะเขียนน้อยกว่า Redux มากนะครับ จุดเด่นเนี่ยก็คือใช้งานง่ายนะครับ เราสามารถใช้งานผ่าน Hooks ได้เลยนะ ก็ไม่ต้องห่อแอปด้วย provider นะครับ โค้ดก็จะสั้นกระชับ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง จะเหมาะสำหรับโปรเจกต์ขนาดเล็กถึงกลาง หรือว่าคนที่ไม่ชอบความซับซ้อนของ Redux นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็น TanStack Query นะครับผม ซึ่ง TanStack Query เนี่ยหรือว่าชื่อเดิมของมันก็คือ React Query นะครับ เจ้า TanStack Query เนี่ยมันไม่ใช่ global state management นะ แต่ว่าเป็น server state management นั่นเองนะครับ ซึ่งจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือมันจะเก่งเรื่องของการจัดการข้อมูลที่ดึงมาจาก API โดยเฉพาะนะครับ ก็มันสามารถจัดการเรื่องของ caching เรื่องของ refetching นะครับ ก็คือเป็นการดึงข้อมูลซ้ำอัตโนมัติ เมื่อผู้ใช้กลับมาโฟกัสหน้าจออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ invalidation นะ ก็คือการบอกให้ข้อมูลเก่าหมดอายุนะครับ ซึ่งมันก็จะทำได้อย่างอัจฉริยะเลยนะครับ แล้วมันก็จะช่วยลดโค้ด อย่างเช่นการใช้ use state แล้วก็ use effect ที่มันยุ่งเหยิงเนี่ยในการดึงข้อมูลก็คือจะมาจัดการตรงนี้ได้เลยนะฮะ ซึ่งก็เป็น library ตัวหนึ่งที่แนะนำว่าถ้าใครยังไม่เคยลองก็สามารถไปลองใช้กันได้นะครับสำหรับ TanStack Query ตัวนี้นะครับผม โอเคครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะก็คือ React Hook Form นะครับผม React Hook Form เนี่ยมันก็คือ library สำหรับการจัดการฟอร์มนะครับหรือว่า Form Management นะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยในปัจจุบันนะครับ จุดเด่นของ React Hook Form เนี่ยก็คือมันมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ เพราะว่าเน้นการใช้ uncontrolled components ก็คือมันจะทำให้เกิดการ re-render น้อยที่สุดนะ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ มี API ที่ทรงพลังสำหรับการทำ validation ก็คือเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการจัดการ error ด้วยก็จะทำได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งใครที่ทำแอปด้วย React แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีในส่วนของการทำงานกับฟอร์มนะ ก็แนะนำว่าสามารถใช้ React Hook Form ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ จากนั้นตัวต่อไปนะครับทุกคนก็คือ Material UI นะครับ หรือว่า MUI นะครับ ซึ่ง MUI เนี่ยมันคือชุด UI Component Library ที่ได้รับความนิยม มาก ๆ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วมันสร้างขึ้นตามหลัก Material Design ของ Google นะครับ จุดเด่นเนี่ยก็คือมันจะมี Component สำเร็จรูปให้เราสามารถเลือกใช้แทบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเป็น text fields เป็น modals เป็น data table อะไรพวกนี้นะครับ ก็มันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสร้าง UI ที่สวยงาม แล้วก็ทำงานได้อย่างครบถ้วนรวดเร็วนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับโปรเจกต์ที่ต้องการความเร็ว แล้วก็มีดีไซน์ที่เป็นมาตรฐานนั่นเองนะครับผมก็เป็น library ตัวหนึ่งที่แนะนำเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากจะทำ UI สวยๆ รวดเร็วเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะ Material UI นะฮะโอเคครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับทุกคนก็คือ Chakra UI นะครับผมซึ่ง Chakra UI เนี่ยก็คือเป็น UI Component Library อีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะเน้นไปที่ความเรียบง่าย ความยืดหยุ่น แล้วก็ developer experience ที่มันดีมากๆนะครับ จุดเด่นของ Chakra UI เนี่ยก็คือใช้งานง่ายมากนะครับ เพราะว่ามันจะมีการส่ง props หรือว่าก็คือเป็น style props เพื่อใช้ในการปรับแต่ง style ได้โดยตรงนะครับ แล้วก็รองรับ accessibility หรือว่าการเข้าถึงของผู้ใช้งานได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็สามารถปรับแต่งธีมได้ง่ายด้วยนะครับผม โอเคนะ ก็ใครที่ไม่เคยใช้นะครับ สามารถลองใช้ได้นะสำหรับ Chakra UI นะครับผม โอเค ทีนี้ตัวต่อไปนะครับก็คือ Tailwind CSS นะแน่นอนตัวนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับสำหรับ Front End ซึ่ง Tailwind CSS เนี่ยแม้ว่ามันจะไม่ใช่ library ของ React โดยตรงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น utility first CSS framework ที่นักพัฒนา React ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเลือกใช้ในการพัฒนานะครับผม แล้วมันเหมือนจะเป็นแบบมาตรฐานไปเลยนะตอนนี้นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Tailwind CSS เนี่ยก็คือแทนที่นะครับเราจะทำให้ Component มันสำเร็จรูปแบบอ่ะ MUI อะไรพวกนี้นะ Tailwind เนี่ยมันจะมี class CSS สำเร็จรูปนะครับ อย่างเช่นแบบ class flex pt4 text lg อะไรพวกนี้นะ ซึ่งมันจะมีคลาสพวกเนี้ยนะครับ สามารถให้เราเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ตรงเนี้ยก็จะทำให้เขียนโค้ดได้เร็วเป็นอิสระ แล้วก็ไม่ต้องสลับไปเขียน CSS ที่ file.css เลยนะครับผมก็เป็น CSS framework ตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ อันนี้เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักแล้วก็ใช้กันอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับทุกคนทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายนะก็คือ React Testing Library นั่นเองนะครับผม ซึ่ง React Testing Library เนี่ยมันก็คือ library มาตรฐานสำหรับการเขียน test ให้กับ React Component นั่นเองนะครับ จุดเด่นของ React Testing Library เนี่ยก็คือเขาจะมีปรัชญาที่เน้นการทดสอบพฤติกรรมของ Component ว่าทำงานถูกต้องเหมือนที่ผู้ใช้เห็นและโต้ตอบหรือไม่นะครับ อย่างเช่น ถ้าผู้ใช้เนี่ยมีการคลิกปุ่มนี้ข้อความ success ต้องปรากฏอะไรแบบนี้นะครับ ก็นี่แหละนะครับ มันก็จะเน้นไปที่การทดสอบพฤติกรรมของ Component นะว่าทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับ เหมือนที่ผู้ใช้เห็นหรือว่าที่ผู้ใช้โต้ตอบหรือเปล่านะครับ แทนที่จะเป็นการทดสอบรายละเอียดการทำงานภายใน ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้การ test นะครับมีความเสถียรแล้วก็บำรุงรักษาง่ายนั่นเองนะครับผมก็สำหรับ React Testing Library เนี่ยนะครับใครที่เขียน React ก็แนะนำให้ใช้มากๆนะครับเพราะว่ามันก็จะช่วยให้ Component ของเราเนี่ยมันทำงานได้ถูกต้องตามที่เราคาดหวังนั่นเองนะแล้วก็จะลดบั๊กลงด้วยนะครับผมอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนจะเป็น 10 Library นะแล้วก็เครื่องมือต่างๆ Framework นะครับใน React JS นะครับ ซึ่งระบบนิเวศของ React เนี่ยจริงๆก็มีเครื่องมือมี library เยอะมากๆนะที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับ แต่ว่าเนี่ยก็เป็น 10 ตัวนะครับที่อยากจะพาทุกคนมารู้จักนะ เพราะว่าก็เป็น 10 เครื่องมือที่เราอาจจะได้ใช้นะครับ ใครยังไม่ได้ใช้ตัวไหนนะครับ หรือว่าอยากลองใช้เนี่ยก็สามารถไปลองใช้กันได้เลยนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ